สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับป้อมพระเครื่องพระเหมานะครับ วันนี้ก็นำพระมาให้พี่ได้ชมได้เช่าหาในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะ วันนี้ก็มีคัดสวยๆมาให้พี่เหมือนเดิมนะครับนะ วันนี้ก็จะเป็นรายการองค์ละ 300 บาททุกรายการนะครับ องค์ละ 300 บาททุกรายการเหมือนเดิมนะครับ พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนหรืออยากชมรูปเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อของป้อมพระเครื่องนะครับนะ <coughs> นี่นะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นสแกน QR code Line นะครับ สามารถทักทาง LINE มาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ นะหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่ได้เล่น LINE นะครับ รบกวนโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0992363998 นะครับนะ เบอร์โทรนี้นะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับนะสามารถแอดไลน์เบอร์นี้ได้ด้วยนะครับนะ นี่นะครับ ส่วนช่องทางการชำระเงินเรามีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับนะเก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะ และพี่ๆ FC ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับนะนี่ อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อเลยนะครับ จะขึ้นไว้แบบนี้นะพี่นะ นี่นะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะครับ เราก็มาชมพระรายการที่ 1 กันเลย รายการที่1นะครับเป็นเหรียญหล่อจอบหลวงพ่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณจอบหลวงพ่อไปนะพี่นะ รายการนี้300 บาทนะครับ เป็นรายการที่1นะพี่นะ ต่อไปรายการที่2นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่นะครับ เป็นเหรียญหล่อ โบราณไม่ทราบที่นะครับ นี่เป็นเนื้อโลหะเก่านะครับนะ ด้านหลังจะเขียนว่าที่ระลึกในกาลนะครับนี่ชาปนกิจนะครับ2458นะครับ ประมาณ2458นะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อเก่านะครับ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับ เป็นรายการที่2นะพี่นะ ต่อไปรายการที่3นะครับ เป็นพระปิดตา เป็นพระปิดตาท้ายย่านนะครับนะ เป็นพระปิดตาท้ายย่านนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ชีโบนใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ชีโบนใหญ่นะครับนี่ รายการนี้300 บาทนะครับ เป็นรายการที่3นะพี่นะ ต่อไปรายการที่4นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อคล้ายนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อคล้ายนะครับนี่ ใต้ก้นจะเป็นอุแบบนี้นะครับนะ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับ รายการที่4นะพี่นะ ต่อไปรายการที่5นะครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะครับนี่ เนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้นะครับ รายการนี้300 บาทนะครับเป็นรายการที่5นะพี่นะ ต่อไปรายการที่6นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อหล่ำนะครับนะ นี่เหรียญหลวงพ่อหล่ำวัดกลางนะครับ นี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่6นะพี่นะ ต่อไปรายการที่7นะครับเป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อโสธรนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธร2460นะครับนะเป็นเหรียญอาร์มนะครับ นี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่7นะพี่นะ อันนี้เป็นเหรียญนี่รายการที่8นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโสธรนะครับอันนี้เป็นเหรียญพ.ศ. 2462นะครับหลวงพ่อโสธรนะพี่นะนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่8นะพี่นะ ต่อไปรายการที่9นะครับ นี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกลั่นนะครับรุ่นแรกนะครับ2469นะครับนะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่9นะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่10นะครับเป็นนี่อันนี้เป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อทานะครับเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะครับนะนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่10นะพี่นะ ต่อไปรายการที่11นะครับ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรนะครับนี่ นะครับ นี่นะเหรียญ ที่ระลึกนะครับพระเมรุ ท้องสนามหลวงนะครับรุ่นพ.ศ. 2466นะพี่นะนี่ รายการนี้300 บาทนะครับรายการที่11นะพี่นะ ต่อไปรายการที่12นะครับ เป็นเหรียญกงจักรนะครับเป็นเหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องนะครับเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องนะครับเป็นเหรียญกงจักรนะพี่นะ นี่ด้านหลังนะครับ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่12นะพี่นะ นี่ต่อไปรายการที่13นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะนี่ ด้านหลังนะครับ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่13นะพี่นะ ต่อไปรายการที่14นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อ โสธรนะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อโสธร2460นะครับนะ นี่ นะครับรายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่14นะพี่นะ ต่อไปรายการที่15นะครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อท่านซังนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านซัง นี่เป็นเหรียญใต้นะครับเป็นเหรียญ พระใต้นะพี่นะนี่เป็นเหรียญที่ลึกในงานศพนะครับหลวงพ่อท่านสั่งนะพี่นะ2480นะครับ นี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่15นะพี่นะ ต่อไปรายการที่16นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเนื้ออาบากล้านะนี่ เหรียญนี้พิเศษนะครับเป็นเหรียญขอบสตังค์นะเป็นเหรียญขอบสตังค์แบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่16นะพี่นะ ต่อไปรายการที่17นะครับเป็น เหรียญเกจิเก่านะครับ2459นะครับเป็นเหรียญเกจิเก่านะครับนี่ ด้านหลังนะครับนี่จะเขียนว่าวัดน้อยนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดน้อยนะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่17นะพี่นะ ต่อไปรายการที่18นะครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงปู่รอดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับนะงานแซยิกนะครับ2477นะพี่นะ นี่ด้านหลังนะครับเป็นหลังเรียบแบบนี้นะครับ นี่รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่18นะพี่นะ ต่อไปรายการที่19นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารุ่นแรกนะครับ2466นะพี่นะนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่19นะพี่นะ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่ 20 นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ยันยุ่งนะครับ นี่ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะครับนะ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับ รายการที่ 20 นะพี่นะ นี่นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ อยากชมรูปเพิ่มเติมหรือสอบถามรายละเอียดนะครับ นี่ สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นไว้แบบนี้นะครับนะ ด้านบนนะครับจะเป็นสแกน QR Code Line นะครับ สามารถทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับนะ ส่วนพี่ๆที่ไม่ได้เล่นไลน์ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0992363998 นะครับนะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยนะครับนะ และเบอร์โทรนี้นะครับสามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะครับ เบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะครับนะ นี่และพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ วันนี้ก็จะเป็นรายการองค์ละ300 บาททุกรายการนะครับ องค์ละ300 บาททุกรายการ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดสะดวกเก็บ แบบไหนสามารถบอกกันได้นะครับนะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะครับนะ นี่ มาเราก็มาชมรายการต่อไปนะครับ รายการที่ 21 นะครับ เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่เป็นพระกิ่งเก่านะครับ นี่ นะครับ สวยๆ นี่นะครับ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับ รายการที่ 21 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 22 นะครับ นี่เป็นพระกิ่งนะครับ เป็นพระกิ่งเก่านะครับนะ นี่ เป็นพระกิ่งเก่านะ เนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับ รายการที่ 22 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 23 นะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยมนะครับ องค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ มีตอกนะครับ มีตอกคำว่าหลวง ปู่เอี่ยมแบบนี้นะครับนะ นี่รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับ รายการที่ 23 นะครับ ต่อไปรายการที่ 24 นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่ามีหูนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณมีหูนะครับ นี่ เนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ พี่ๆท่านใดชอบสนใจนะครับ นี่ อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะ หรือพี่ท่านใดทราบที่นะครับ นี่แบ่งปันได้นะครับนะ รายการนี้ 300 บาทนะครับ เป็นรายการที่ 24 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 25 นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณมีหูนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับนะ นี่ 2467 นะครับ นี่ รายการนี้ 300 บาทนะครับ รายการที่ 25 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 26 นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกนะครับ 2465 นะพี่นะ นี่ด้านหลังนะครับ รายการนี้ 300 บาทนะครับ เป็นรายการที่ 26 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 27 นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมยันยุ่งนะครับนะ องค์นี้น่าจะเป็นเนื้อเมฆกระพัดนะครับ เป็นเนื้อเมฆกระพัดเก่านะครับ ดูนะครับนี่ ลงรักปิดทองนะครับ มีลงรักปิดทองเก่าๆเลยนะครับ รายการนี้นะครับ 300 บาทนะครับ รายการที่ 27 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 28 นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทานะครับ องค์นี้น่าจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทานะ วัดพระเนียงแตกนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่ ลงรักปิดทองแบบนี้นะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะ รายการนี้นะครับ 300 บาทนะครับ รายการที่ 28 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 29 นะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิม วัดหนองหลวงนะครับ องค์นี้เป็นวัดหนองหลวงนะพี่นะ นี่นะครับ มีรอยจานใต้ก้นแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้ 300 บาทนะครับ รายการนี้ 300 บาทนะ รายการที่ 29 นะครับ ต่อไปรายการที่ 30 นะพี่นะ เป็นพระกิ่งเมฆพัดนะครับ เป็นพระกิ่งเมฆพัดไม่ทราบที่นะครับนะ องค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ ใต้ก้นมีรอยจานนะครับ ใต้ก้นมีรอยจานแบบนี้นะ นี่ รายการนี้นะครับ 300 บาทนะครับ รายการที่ 30 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่31นะครับ นี่ เป็นพระหล่อนะครับเป็นพระหล่อโบราณเก่านะครับนะเป็นพระพวกพระกิ่งพระชัยนะครับเอานะ นี่เป็นเนื้อสำริดเก่านะพี่นะองค์นี้ลงละน่าจะลงรักนะครับลงรักลงชาตินะ นี่ดูเนื้อเก่าๆเลยนะครับเป็นสำริดเก่าแบบนี้นะครับ รายการนี้300 บาทนะครับรายการที่31นะพี่นะ ต่อไปรายการที่32นะครับ เป็นพระปิตาหลวงปู่นาคนะครับองค์นี้เป็นพระปิตาหลวงปู่นาควัด ห้วยจระเข้นะพี่นะ นี่ องค์นี้นะครับลงรักลงชาติปิดทองนะครับลงรักลงชาติปิดทองนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่นะ นี่รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่32นะพี่นะ ต่อไปรายการที่33นะครับ เป็นพระหลวงปู่สุขนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับองค์นี้เป็นพระหลวงปู่สุขเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเป็นพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับ เป็นหนุมานแบกแท่นนะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เขียวๆหน่อยนะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่33นะพี่นะ ต่อไปรายการที่34นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อผลางนะครับนะเหรียญหลวงพ่อผลางวัดอุดมคงคา คีรีเขตนะครับนะนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่34นะพี่นะ ต่อไปรายการที่35นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อลุ่นนะครับนะเหรียญหลวงพ่อลุ่นวัดอัมพวันนะอัมพวาอัมพวันนะครับนี่ไม่แน่ใจนะ นี่หลวงพ่อลุ่นนะครับนี่ ด้านหลังนะครับ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่35นะพี่นะ ต่อไปรายการที่36นะครับ เป็นพระชินราชใบเสมานะครับองค์นี้เป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะครับนี่ เป็นเนื้อชินนะครับองค์นี้เป็นเนื้อชินนะพี่นะ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่36นะพี่นะ รายการที่36นะครับ ต่อไปรายการที่37นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพระนัญเชิงนะครับนะเหรียญหลวงพ่อโตวัดพระนัญเชิงเป็นหน้ากากสีทองนะครับ นี่เป็นเหรียญหน้ากากสีทองสวยๆแบบนี้นะ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่37นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 38 นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับนะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกหน้ากากสีทองนะครับองค์นี้เป็นหน้ากากสีทองสวยๆแบบนี้นะพี่นะ นี่รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่38นะพี่นะ ต่อไปรายการที่39นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะลงยาแดงนะครับองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับลงยาแดงสวยๆนะครับนี่ปี2510นะครับวัดประดู่ฉิมพีนี่รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่39นะครับ มาต่อไปนะครับรายการที่40นะครับเป็นรายการสุดท้ายวันนี้นะครับเป็นเหรียญอุปชาอีนะครับหรือหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับเป็นหน้ากากสีทองสวยๆนะพี่นะ นี่ นะครับ2473นะครับ นี่เหรียญรุ่นแรกนะรายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่40นะพี่นะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับนี่ นะพี่ๆท่านใดนะครับอยากชมรูปเพิ่มเติมหรือสอบถามได้นะครับนี่อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะครับ นี่เป็นช่องทางการติดต่อแบบนี้เลยด้านบนนะครับจะเป็นสแกน QR Code Line นะครับสามารถทักทายกันได้นะครับนะ ส่วนพี่ๆ FC ที่ไม่ได้เล่น LINE นะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร 0992363998 นะครับนะ นี่ ยินดีตลอด 24 ชั่วโมงนะครับนะเบอร์นี้นะครับสามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะครับแอดไลน์เป็นเบอร์โทรนี้ได้ด้วยนะครับนะ และขอฝากรบกวนพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจมาอัดคลิปให้พี่ได้ชมได้ เช่าหาในราคาแบ่งปันกันแบบนี้นะครับนะนี่ นะ ส่วนวันนี้นะครับป้อมพระเครื่องพระเหมาก็จะขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ